แจกเทคนิคเทรดที่แม่นยำทำกำไรได้ทุกวันโดยใช้แค่ 2 เส้นนี้เท่านั้นครับ มือใหม่ดูจบสามารถเริ่มต้นเทรดทำกำไรได้เลย อีก 10 วินาที โอ้โห จังหวะนี้ลุ้นอีกแล้วนะครับ อีก 4 3 2 1 ไหวไหมครับ ไหวไหม โอ้โห ไม่รอด ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาคืนกันนะครับ โอ้โห กราฟมีการดันขึ้นไปครับ ตอน 10 วิสุดท้ายครับเพื่อนๆ ขอแค่มันปิดอยู่เหนือเส้นเขียวเท่านั้นเลยนะครับ อีก 5 4 3 2 1 สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่องเติร์กไลฟ์เทรดอีกเช่นเคยนะครับ ผมเติร์กนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับโบก 8x Trade อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะได้รับเงินทดลองไปทดลองเทรดฟรีครับจำนวน 10,000 ดอลลาร์ สามารถเอาไปทดลองเทรดก่อนได้เลยครับ ที่สำคัญเพื่อนๆจะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มเรียนฟรีนะครับที่จะมีคอร์สสอนพื้นฐานฟรีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ คลิปนี้ครับผมจะปั้นพอร์ตด้วยทุน 10,000 บาท กับเทคนิคใหม่ที่แม่นยำแล้วก็นิยมใช้เทรด Binary Option กันมากที่สุดเลยครับ หลายๆ คนอาจจะรู้จักเทคนิคนี้กันอยู่แล้วนะครับ แต่คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมจะเอามาสอนเลยนะครับ กับเทคนิคที่มีชื่อว่า SMA 3 ตัด SMA 5 ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าในปี 2025 นี้ยังใช้ได้ดีอยู่ไหมนะครับ ไปดูกันเลย ก็อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนมือใหม่ตั้งค่ากราฟก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่คำว่าประเภทกราฟ ให้เราเปลี่ยนประเภทกราฟเป็นในรูปแบบแท่งเทียนก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ช่วงเวลาแท่งเทียน ให้เพื่อนๆเลือกในช่วงเวลาของ 1 นาทีนะครับ เพราะว่าในคลิปนี้ครับเราจะเทรดกันในรูปแบบของ 1 นาทีเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปสอนเพื่อนๆ ตั้งค่าตัว SMA 3 กับ SMA 5 ก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ตัวชี้วัด เสร็จแล้วไปที่คำว่า moving average นะครับ แล้วก็ไปที่เส้นค่าเฉลี่ยครับ เส้นแรกของเราครับคือเส้น SMA 3 ครับ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้เป็นเลข 3 ได้เลยครับ แล้วก็ใช้คำว่า SMA เหมือนเดิมนะครับ ส่วนสีผมจะขอใช้เป็นสีขาวนะครับ เสร็จแล้วกดเลือกใช้งานได้เลยครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับ มีชื่อว่า SMA 5 ครับ ไปที่ตัวชี้วัดเหมือนเดิมได้เลยครับ แล้วก็ไปที่คำว่า moving average เหมือนเดิมครับ ไปที่เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ แต่ตัวเลขตรงนี้ครับให้เราเปลี่ยนเป็นเลข 5 ครับ ใช้คำว่า SMA เหมือนเดิมนะครับ ส่วนสีผมจะขอใช้เป็นสีเหลืองนะครับ เสร็จแล้วกดเลือกใช้งานได้เลยครับ ตอนนี้เราก็จะได้เส้น SMA 3 กับ SMA 5 กันแล้วนะครับ ก็ในวันนี้นะครับ เราก็จะเทรดกันในคู่เงินที่อยู่ในหัวข้อดิจิตอลเหมือนเดิมนะครับ ให้เพื่อนๆครับไปที่สัญลักษณ์รูปบวกด้านบนนี้ครับที่เขียนว่าเปิดสินทรัพย์ใหม่ได้เลยครับ แล้วก็ไปที่หัวข้อ option ก่อนครับ เสร็จแล้วไปที่หัวข้อย่อยที่เขียนว่าดิจิตอลนะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้เนี่ยเราจะได้เปอร์เซ็นต์กำไรเยอะที่สุดแล้วครับ ตอนนี้ 8x Trade เนี่ยก็ให้เปอร์เซ็นต์กำไรเรามากถึง 88%เลยนะครับ ซึ่งเยอะกว่าปีที่แล้วอีกนะครับ ส่วนคู่เงินเนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตตรงคู่เงินที่เป็นคู่เงินหลักนะครับที่ไม่มีวงเล็บ OTC นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็จะเปิดเป็นตัวอย่างในคู่ EUR USD ให้เพื่อนๆดูกันก่อนละกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตัวอย่างการทำกำไรในเส้น SMA 3 กับ SMA 5 นะครับ ไม่มีอะไรมากเลยครับ เราจะหาจังหวะเข้าเทรดในจังหวะที่เส้น SMA 3 มีการตัดเส้น SMA 5 ครับ เดี๋ยวเรามา backtest กันก่อนในคู่ EU นะครับเพื่อนๆ ระบบเทรดของผมนะครับ ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมจะมีการทบไม้ทั้งหมด 2 ไม้พอครับ หลักการใช้ SMA 3 กับ SMA 5 ครับ ผมจะมีอีกจุดหนึ่งที่จะให้เพื่อนๆสังเกตคือเพื่อนๆจะต้องสังเกตในจุดที่เป็นแนวรับแนวต้านด้วยครับ ในจุดนั้นแหละจะเป็นจุดที่กราฟมีการกลับตัวได้ดีครับ แล้วก็จะมีความแม่นยำมากที่สุดเลยครับ ก็อย่างในตัวอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าจุดนี้ครับกราฟมีการทำแนวต้านแล้วครับเพื่อนๆสำหรับมือใหม่ที่ยังตีแนวรับแนวต้านไม่เป็นนะครับ ผมก็มีสคริปต์แนวรับแนวต้านแจกให้ใช้ฟรีนะครับ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วทักหาแอดมินขอรับสคริปต์แนวรับแนวต้านได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับเป็นจุดที่เป็นแนวต้านครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นว่ามีแท่งเทียนสีแดงแท่งนี้ครับวิ่งตัดเส้น SMA 3 กับ SMA 5 ลงมาแล้วครับ แล้วก็บวกกับว่าตรงจุดนี้ครับเป็นจุดที่ SMA 3 ตัด SMA 5 พอดีครับเพื่อนๆ ก็จังหวะเนี้ยให้เราหาจังหวะกดลงได้เลยนะครับ ซึ่งผมจะเสริมเป็นโบนัสให้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆหาจังหวะที่กราฟครับวิ่งขึ้นมาใกล้เส้น SMA 5 มากที่สุดนะครับหรือเส้นสีเหลืองของเรานั่นเองนะครับ ถ้ายิ่งกราฟวิ่งขึ้นมาใกล้เส้น SMA 5 มากเท่าไหร่เนี่ยจะยิ่งทำให้เราเนี่ยมีโอกาสชนะในไม้ที่ 1 แบบไม่ต้องทบไม้เลยนะครับ แต่ในคลิปนี้ครับผมจะมีการทบไม้ทั้งหมด 2 ไม้ครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นในจังหวะนี้ครับผมก็จะกดลงที่แท่งนี้ แต่ผมก็จะแพ้ครับเพราะว่าแท่งนี้ปิดเป็นสีเขียวครับเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรครับแบบที่ผมบอกผมจะทบไม้ที่2ครับผมก็จะทบไม้ที่ 2 ในจังหวะของแท่งนี้ครับเพื่อนๆก็จะทำให้เราเนี่ยมาชนะในไม้ที่ 2 อย่างสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างกันครับในจังหวะนี้ก็เหมือนกันครับเราจะเจอแนวรับตรงนี้แล้วครับเราก็รอครับในจังหวะที่เส้น SMA 3 ตัด SMA 5 ขึ้นมาครับแท่งเทียนแท่งนี้มีการวิ่งทะลุ SMA 3 กับ SMA 5 ขึ้นมาแล้วครับเป็นสัญญาณบ่งบอกว่ามีโอกาสที่เส้น SMA 3 กับ SMA 5 เนี่ยกำลังจะตัดขึ้นมาแล้วครับเพื่อนๆในจังหวะนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเรากดขึ้นในจังหวะนี้ได้เลยครับเพราะว่า SMA 3 เนี่ยตัด SMA 5 แล้วเราก็จะชนะในไม้ที่ 1 อย่างสวยงามตรงนี้เลยนะครับก่อนจะไปเทรดจริงกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้มือใหม่ได้ดูก่อนว่าเงื่อนไขการเทรดทำกำไรในตลาด Binary Option เนี่ยเราทำกำไรกันยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะหาตัวอย่างให้คนใหม่ดูก่อนแล้วกันนะครับมีแค่ 4 ขั้นตอนง่ายๆครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเลือกคู่เงินจากตรงสัญลักษณ์บวกตรงนี้ได้เลยครับเลือกคู่เงินที่เราต้องการจะเทรดจากตรงนี้ได้เลยนะครับอย่างในนี้ครับผมจะเลือกเป็นในคู่ EUR USD ให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันนะครับเป็นตัวอย่างนะครับส่วนขั้นตอนต่อไปครับให้เพื่อนๆใส่จำนวนเงินที่ต้องการเทรดตรงนี้ได้เลยครับซึ่งขั้นต่ำเนี่ยจะเทรดได้ที่ 30 บาทนะครับส่วนขั้นตอนที่3ครับให้เราตั้งเวลาครับเป็น 1M หรือ 1 นาทีนั่นเองนะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วครับให้เราหาจังหวะเตรียมตัวครับว่าเราจะซื้อขึ้นหรือซื้อขายครับในจังหวะนี้เดี๋ยวผมจะกดขึ้นให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเราจะรอกดตอนเหลือ 31 วิครับเพื่อที่เราจะได้เล่นในแท่งถัดไปพอดีโอเค31 วิผมกดขึ้นเลยนะครับก็หน้าที่ของเราครับเราจะรอจนมันครบเวลา 1 นาทีครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่ากราฟหรือแท่งเทียนนะครับสามารถปิดอยู่เหนือเส้นสีเขียวที่ผมกดขึ้นไปเนี่ยตอนมันครบเวลาตรงนี้นะครับมันก็จะนับเวลาถอยหลังอยู่ตรงนี้ครับเหลืออีกประมาณ 40 วินาทีครับเพื่อนๆ ถ้าตอนหมดเวลากราฟหรือแท่งเทียนเนี่ยมันสามารถปิดอยู่เหนือเส้นสีเขียวนะครับผมก็จะชนะในออเดอร์นี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าตอนหมดเวลาครับกราฟมันปิดอยู่ใต้เส้นสีเขียวเนี่ยผมก็จะแพ้ในออเดอร์นี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองทบไม้ที่ 2 ในออเดอร์นี้ให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะครับเราก็รอกดตอนเหลือ 1 วิสุดท้ายเหมือนเดิมครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตอนนี้เหลืออีก 15 วินาทีครับเรากดบวกดีลใหม่ตรงนี้ได้เลยครับเพื่อที่เราจะเตรียมตัวกดขึ้นในแท่งต่อไปกันนะครับก็ใส่จำนวนเงินเป็น 2 เท่านะครับตั้งเวลาเป็น 1M หรือ 1 นาทีเหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมจะรอกดขึ้นตอนเหลือ 1 วิสุดท้ายโอเค เหลือ 1 วิสุดท้ายผมก็กดขึ้นเลยนะครับหรือจะสังเกตตรงเวลาตรงกลางเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับตอนมันเหลือ 31 วินะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามารอดูออเดอร์นี้กันครับว่าเราจะสามารถชนะในไม้ที่ 2 นี้หรือเปล่านะครับโอเคครับเพื่อนๆเหลืออีก 10 วินาทีครับขอแค่กราฟหรือแท่งเทียนปิดอยู่เหนือเส้นสีเขียวนะครับไม่ว่าจะปิดเยอะหรือปิดน้อยนะครับเราจะได้กำไรเท่าเดิมขอแค่มันปิดอยู่ด้านบนพอครับเพื่อนๆและ 1 วิสุดท้ายสุดยอดครับสวยงามครับ ก็ในจังหวะนี้นะครับผมก็เข้าตามเทคนิคที่ผมสอนไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับเนื่องจากว่า SMA 3 ตัด SMA 5 แล้วครับแล้วก็แท่งเทียนเนี่ยมีการ confirm อยู่ด้านบน 1 แท่งแล้วด้วยครับแท่งต่อไปเนี่ยเรากดขึ้นได้เลยครับเพราะว่า SMA 3 ตัด SMA 5 แล้วแต่จังหวะที่ผมกดขึ้นไปในจังหวะนี้ครับเพื่อนๆจะเห็นว่าผมใส่ไปไม้ที่ 1 30 บาทเนอะแล้วผมแพ้ครับผมก็เลยตัดสินใจทบไม้ที่2ครับก็เลยทำให้เราเนี่ยกลับมาชนะในไม้ที่ 2 ได้ครับแล้วเราก็ได้ทุนในไม้ที่ 1 คืน 30 บาทครับบวกกับกำไรอีกประมาณ 23 บาทก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับตอนนี้ผมก็มีกลุ่มเรียนฟรีนะครับที่จะมีคอร์สสอนพื้นฐานการเทรดแจกให้เพื่อนๆได้เรียนฟรีนะครับพร้อมกับไลฟ์เทรดสดพร้อมโค้ชอีกเกือบ10ท่านเลยนะครับแล้วก็จะมีผมอยู่ด้วยที่จะเวียนกันมาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้หรือสแกน QR บนหน้าจอได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในกลุ่มนะผมก็ให้ดูตัวอย่างคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเทรดจริงกันเลยดีกว่าครับเมื่อสักครู่นี้ครับเรากำไรมาประมาณ23 บาทครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมจะปั้นต่อจากตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บกันแค่ 2 ไม้แล้วเดี๋ยวเราไปพักกันครับโดยในวันนี้นะครับผมจะเทรดที่ไม้ละ 5,000 บาทเลยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยถ้าเราแพ้เนี่ยเราก็จะมีโอกาส 2 ครั้งนะครับโอเคครับเพื่อนๆในจังหวะนี้ครับในคู่ UCAD ผมเห็นว่ากราฟมีการทะลุกรอบ sideway ที่ผมตีแนวรับแนวต้านเอาไว้นะครับเพื่อนๆผมเลยมองว่าจังหวะนี้มีโอกาสที่กราฟจะวิ่งลงต่อนะครับเดี๋ยวไม้ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาจังหวะกดลงเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ SMA 3 ตัด SMA 5 ลงมาแล้วครับถ้ายิ่งมันย่อขึ้นมาใกล้ SMA 5 เนี่ยยิ่งสวยเลยนะครับต้องบอกแบบนี้ก่อนครับเราจะมีเวลาอีกประมาณ 30 วิครับในการกดเข้าออเดอร์ได้ครับก็ในระหว่างที่เวลายังนับถอยหลังอยู่ตรงนี้ครับอีก 20 วิเราสามารถกดลงหรือกดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยแล้วก็ 30 วิหลังมันจะวัดผลแพ้ชนะกันครับโอเคครับย่อมาจังหวะตรงนี้ผมกดลงเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าในออเดอร์นี้ผมจะชนะหรือเปล่านะครับอีก 10 วินาทีโอ้โหจังหวะนี้ลุ้นอีกแล้วนะครับอีก 4 3 2 1 ไหวไหมครับไหวไหมโอ้โหไม่รอด ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาคืนกันนะครับจังหวะแบบนี้ผมมองว่ากดขึ้นได้นะครับ เหมือนกันเลยครับ มันทะลุกรอบ sideway ที่ผมตีกรอบเอาไว้แล้วครับเพื่อนๆ มีโอกาสที่กราฟจะวิ่งขึ้นไปต่อนะ โอเค ผมกดขึ้นเลยครับเพื่อนๆ มารอลุ้นกันครับว่าผมจะกู้พอร์ตกลับมาได้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆ สงสัยเราจะเก็บ 2 ไม้ไม่พอแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังขาดทุนอยู่นะครับ โอเคครับ อีก 3 2 1 สวยงามครับเพื่อนๆ โอ้โห ก็ตอนนี้ครับกลับมาครับไม้เมื่อสักครู่นี้ครับผมกำไรมาที่ 4,416 บาทนะครับ ตอนนี้พอร์ตของผมกลับมาที่ 9,439 บาทนะครับเพื่อนๆ ผมจะขอเปลี่ยนแผนนิดนึงแล้วกันนะครับ ขอกลับไปเป็นแผนเดิมนะ เพื่อที่ผมจะได้ทบได้ 2 ไม้ตามที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับ ผมจะเล่นไม้ละ 3,000 บาทพอแล้วกันนะครับ ซึ่งไม้ที่2เนี่ยเราจะได้ทบ 6,000 บาทได้นะคู่ GJ ก็น่าสนใจนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะหาจังหวะกดขึ้นในไม้นี้เลยแล้วกันนะครับ โอเค ย่อลงมาแล้วครับเพื่อนๆ โอเค ผมกดขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะว่ายังเหลือเวลาอีกประมาณ 2 วิให้เรากดเข้าออเดอร์ได้ครับเพื่อนๆ ก็พอเราเข้าออเดอร์ไปแล้วครับ เราก็รอจนมันครบอีก 30 วิครับ จะรวมกันเป็น 1 นาทีพอดีนะครับเพื่อนๆโอเคไหวไหมครับ เพราะว่าก็ถือว่าเราได้ราคาที่ดีเหมือนกันนะครับโอ้ไม่ไหวครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมเตรียมตัวทบไม้ที่ 2 ก่อนนะ ใส่จำนวนเงินเป็น 2 เท่านะครับ ผมกดขึ้นเลยตอนเหลือ 1 วิสุดท้าย โอเคครับมารอลุ้นกันนะเพื่อนๆ จะรอดไหมนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 40 วินาทีครับ โอ้โหลุ้นมากครับ เพื่อนๆ อีก 2 1 และสวยงามครับ กลับมาชนะในไม้ที่ 2 ได้อย่างหวุดหวิดเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ครับผมบวกมาไม้ที่ 2 5,300 บาทนะครับ จริงๆเรากำไรแล้วนะ ตอนนี้พอร์ตผมก็กลับมาอยู่ที่ 11,739 บาทนะครับ แล้วก็ในจังหวะนี้ครับผมเข้าไปไม้ที่ 1 นะครับ ซึ่งในจังหวะนี้เนี่ยผมไม่ได้เข้าตามหลักการที่ SMA 3 ตัด SMA 5 ขนาดนั้นครับ แต่ผมเห็นว่ากราฟตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้นครับเพื่อนๆ ผมก็เลยหาจังหวะกด follow ขึ้นไปเลยครับ บวกกับว่าแท่งเทียนแท่งสีเขียวแท่งนี้ครับมีการทะลุแนวต้านฝั่งซ้ายมือที่ผมตีเอาไว้นะครับ ผมก็เลยมองว่ามีโอกาสที่กราฟจะขึ้นไปต่อได้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจกดขึ้นตอนกราฟมันย่อลงมานะครับเพื่อนๆ แต่เราก็ไม่รอดครับ อย่างที่ผมบอกครับแผนของผมในวันนี้คือผมจะทบทั้งหมด 2 ไม้ครับ ผมก็เลยตัดสินใจทบไม้ 2 ในแท่งต่อไปเลยครับ ก็เลยทำให้เราเนี่ยกลับมาชนะในไม้ที่2นะครับ แล้วเราก็ได้ทุนในไม้ที่ 1 คืน บวกกับกำไรในไม้ที่ 2 ด้วยครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะ follow ในคู่ GU เลยนะครับ ผมเปิดมาเจอพอดีเลยครับ จังหวะนี้ครับเส้น SMA 3 ตัด SMA 5 แล้วครับ บวกกับว่าแท่งเทียนมีการทำลายแนวรับด้านล่างที่ผมตีเอาไว้ด้วยนะครับ ผมเลยมองว่ามีโอกาสที่กราฟจะวิ่งลงไปต่อครับ ผมก็เลยเข้าออเดอร์นี้ไปที่ 3,000 บาทนะครับ เพื่อที่ถ้าเราแพ้ในออเดอร์นี้ครับ เราจะได้ยังมีเงินเหลือทบในไม้ที่2นะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับ ก็ขอให้เราชนะในไม้ที่ 1 สวยๆไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ สวยงามครับไม้นี้อีก 3 วินาทีครับเพื่อนๆ เรียบร้อยครับ บวกกำไรมาเพิ่มอีก 2,649 บาทนะครับ ตอนนี้พอร์ตของผมอยู่ที่ 14,389 บาทแล้วครับ โอเคครับเพื่อนๆ เราผิดแผนตรงเป้าที่เราตั้งเอาไว้ 2 ไม้เนอะเพราะว่าเราแพ้ตั้งแต่ไม้ที่ 1 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอตั้งเป้าเก็บอีกไม้หนึ่งแล้วกัน ซึ่งผมก็จะเล่นไม้ละ 3,000 เหมือนเดิมนี่แหละ คิดว่าน่าจะปิดจบกำไรไว้ที่ประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาทครับโอเคครับเพื่อนๆ จังหวะนี้ในคู่ A CAD ครับผมมองว่ามีโอกาสที่กราฟจะวิ่งขึ้นไปสูงเลยครับเดี๋ยวผมจะหาจังหวะกดขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ SMA 3 ตัด SMA 5 แล้วครับ เทคนิคนี้ต้องระวังแนวรับแนวต้านด้วยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่ามีเส้นกิดอยู่ด้านบนด้วย จังหวะแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะ เหมือนจะทะลุเส้นกิดขึ้นมาแล้วครับเพื่อนๆ โอเค ย่อลงมาครับ ผมกดขึ้นเลยนะครับเพื่อนๆ มีโซนแนวต้านอยู่ด้านบนนะครับ แต่ว่าผมเข้าราคาดีครับ เพราะผมคิดว่าน่าจะมีจังหวะที่กราฟย่อลงมาแล้วครับ แต่ขอให้เราชนะไม้หนึ่งเลยแล้วกันนะครับ เราจะได้ไม่ต้องทบไม้แล้วก็ปิดจบคลิปนี้ได้อย่างสวยงามเลยนะครับ โอ้โห กราฟมีการดันขึ้นไปครับ ตอน 10 วิสุดท้ายครับเพื่อนๆ ขอแค่มันปิดอยู่เหนือเส้นเขียวเท่านั้นเลยนะครับ อีก 5 4 3 2 1 และสวยงามครับ โอ้โห ชนะไม้หนึ่งอย่างสวยเลยนะครับเพื่อนๆ กำไรมาที่ 2,650 บาทครับ ตอนนี้พอร์ตของเราครับ บวกมาที่ 7,039.38 บาทแล้วครับทุกคน สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดเลย ก็เดี๋ยวผม recap ออเดอร์นี้ให้ฟังอีกรอบนึงแล้วกันนะครับเพื่อนๆ จังหวะนี้ครับผมเห็นว่า SMA 3 มีการตัด SMA 5 ขึ้นมาแล้วครับ จริงๆ เราควรที่จะต้องเข้าตั้งแต่แท่งนี้แล้วครับ แต่ผมเข้าไม่ทันเนอะผมก็เลยหาจังหวะกดขึ้นในจังหวะนี้ครับ แต่ผมเห็นว่ามันมีแนวต้านอยู่ด้านบนครับ ผมก็เลยรอมันย่อลงมาเพื่อที่เราจะได้ในราคาที่ดีกว่าราคาเปิดครับเพื่อนๆ แล้วพอผมกดขึ้นไปเนี่ยก็ทำให้เราปิดจบชนะไม้ที่ 1 มาอย่างสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยก็มีโอกาสที่จะผลักดันราคาขึ้นไปต่อด้วยครับ ก็ในวันนี้นะครับผมก็ทำกำไรได้ทั้งสิ้น 7,000 บาท ขอปิดจบกำไรไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก่อนจะจากกันนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปแรกที่ผมอัดตอนต้นปีเลยนะครับ ก็ก่อนจะปิดคลิปนี้นะครับ ผมก็มีคำคมที่อยากจะมาฝากให้เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามผมกันมาด้วยนะครับ เพื่อเป็นหมุดหมายในการเริ่มต้นปีใหม่นี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆ ทุกการเลือกครับมีผลกับชีวิตเราเสมอครับ การไม่เลือกก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพื่อนๆ การไม่เลือกเนี่ยก็เท่ากับว่าเราเลือกแล้วนะครับ เพราะว่าเราเลือกที่จะอยู่กับชีวิตเดิมๆครับ การไม่เลือกเปลี่ยนแปลงอะไรเลย หรือไม่เลือกทำอะไรเลยเนี่ยก็แปลว่าเราพอใจแล้วก็มีความสุขดีกับชีวิตเดิมของเราอยู่แล้ว ซึ่งก็ไม่ผิดเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อนๆยังมีความรู้สึกอยากได้ อยากมี อยากกิน หรืออยากพาตัวเองไปในที่ที่เราอยากจะไปเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ย เพื่อนๆก็ต้องลุกขึ้นมาสร้างชีวิต ออกแบบชีวิตที่เพื่อนๆต้องการกันนะครับ อย่าลืมเลือกชีวิตที่ตัวเองต้องการกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบสไตล์การเทรดแบบนี้ผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ แล้วก็กดติดตามช่องนี้เอาไว้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเทคนิคหรือความรู้ดีๆที่ผมจะเอามาแชร์ในครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายนะครับ